สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่น Bijan นะครับ เออ ก็แบบว่าชนเลนกับไอรอนตัวใหม่อะไรเงี้ย อืม แต่ว่า Bijan ก็เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าสามารถกดไบรอนได้ในช่วงต้นเกมอะไรอย่างนี้ เป็นตัวที่ trade หนักเหมือนกันนะในช่วงต้นเกม อืม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน
โอเคครับ เรามาดูไอเทมพลังแฝงของ Bijan ในตานี้กันนะครับ ก็จะเป็น Broken Spear รองเท้ากัน ซี ซี Oni Arm เนาะ แล้วก็เป็นดาบแดง ทอย แล้วก็มูรามาสะนะครับ ไอเทมก็ประมาณนี้ ก็จะมีปรับเปลี่ยนกัน ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แล้วก็พลังแฝงก็จะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Shadow Blade อ่า แล้วก็เป็น Daily Cloud นะครับ แล้วก็เป็นพลังแฝง Curse of Death แล้วก็จะห้อยเป็นสีเหลืองสองชิ้นนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เพิ่มความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเพิ่มเจาะเกราะนะครับ ทั้งเจาะกายแล้วก็เจาะเวทเลยนะครับ พลังแฝงก็จะประมาณนี้ ส่วนรูน รูนก็เป็น Onslaught Assassinate Dragon Claw นะครับ หรือว่ารูนเจาะร้อยของเรานั่นเอง โอเค บิวไอเทมพลังแฝงรูนก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่า
โอเค ก็ตัดภาพมาตอนนี้เลยนะครับ อืม ต้นคลิป เออ มันมีปัญหานิดนึงอะ วิดีโอไฟล์มันมีปัญหา โอเค ก็เก็บ first blood ไปแล้วนะครับ จังหวะนี้สำหรับ Bijan ของเรา เก็บ first blood ไบรอนไปละ ตอนนี้ก็ขอเก็บ creep ตัวเล็กตัวน้อย เพื่อที่จะฟาร์มเงิน ก็ฟาร์มเงินกันต่อไป อืม ตีมังกรน้อย ไม่รู้มันคือตัวอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็เหมือนมังกรผสมกับเต่า อันนี้เราก็เคลียร์ creep ไปนะครับ ถ้าเกิดไบรอนมันเข้ามาเราเล่นได้นะครับ ไม่ต้องไปกลัว damage เราเยอะกว่าอยู่แล้ว เรา trade ไหว เห็นไหมครับ ดูดิ แป๊บเดียว เกือบตุยเย่เลยอะไบรอนอะ damage Bijan ต้นเกมนี่คือแบบโคตรแรง แบบนี้ไหวนะครับ ไหวชิว เรียบร้อย ส่งคีล่าไปเกิดใหม่ เอาเรื่องจัด ตอนนี้เอนโซโลมก็กำลังมาแรงเลยนะ โคตรโหดเลย โอ้โห นิดเดียว ไม่ตาย นิดเดียวเลย ก็เสียดาย แล้วเพื่อนก็ไล่สุด เพื่อนไล่สุดอย่างนี้
ขอโทษด้วย
คีล่าหนีได้อีกแล้ว
เล่น offlane แล้วก็ต้องฟาร์มเงินนะครับ เราต้องเงินเยอะๆ เล่น offlane ต้องมีของหน่อย ถ้าเงินนำ off ฝั่งตรงข้ามได้นี่ยิ่งดีเลย นี่นะครับ นี่เอาไปอีกหนึ่ง kill ไบรอน ตอนนี้ขออนุญาตเกิดบอกเลยโคตรอันตราย
Stop! Smooth movement is
ว่างๆก็ฟาร์ม creep ป่า creep เล็ก creep น้อยไปครับ creep lane
We are friends.
เก็บ creep lane ให้ครบทุก wave นะครับ เราจะได้การเงินเราจะได้เฟื่องฟูเป็นมหาเศรษฐีอะไรเงี้ย อืม เล่นกับไบ รอนดัก
If I can get people to know Helios more,
พุ่มเล่นก็ได้นะ ครับ ถ้าเล่น Bijan เล่นแบบว่าดักพุ่มอะไรอย่างงี้
worth it.
แล้วจังหวะนี้นี่ไง นี่คือยังไม่ครบ combo นะ ครึ่งหลอด โคตรแรงอ่ะ อันนี้ดักได้นะ เดี๋ยวรอ ถ้าเกิดเขากลับมาเคลียร์ creep ก็คือเราได้แน่ๆนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยครับ แบบนี้เตรียมตัวไปเกิดใหม่เลย เจ้าไบรอน ฝันดีครับน้อง ไปเกิดใหม่ซะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดติดๆขัดๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คอมเมนต์แบบว่าติกันได้นะครับ ว่าเออให้ปรับตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย จังหวะนี้แวนเล่นได้นะครับ นี่ไง นี่ไง ไปเกิดใหม่ โหแล้วซาต้าโคตรแรง flicker
The climate ever changing.
ซาต้าก็แรงเกิน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ซาต้า buff มาก็เจอเยอะเหมือนกันนะช่วงนี้
What? Slumbery? <laughs> Uh, that doesn't sound familiar at all. <laughs>
ตอนนี้ก็กลับไปเคลียร์ creep lane ตัวเองนะครับ ไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มเงิน ฟาร์ม creep หาเงินได้เยอะๆยิ่งดี
No, this is not a weapon. It's an instrument passing down the Helios ancestry.
แบบนี้เล่นได้นะฝั่งตรงข้ามโผล่กลางหลายตัวเลย อื้อหือ flicker หนี กลัวถึงขั้น flicker หนีเลยอ่ะเออ damage มันแรงเกิน Bijan ตัวนี้มันโคตรโหด โคตรตึง โคตรอันตรายอ่ะ
What?
ถึงขั้น flicker หนีกันเลยนะ
Slumbery? <laughs> Uh, that doesn't sound familiar at all. <laughs>
จังหวะนี้ ulti เข้าไป last เลย อื้อหือ
สุดยอด
ไม่ทัน ว่าจะเข้าไป last shot ซะหน่อย
No, this is not a weapon. It's an instrument.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟาร์ม creep ไปครับผม เก็บ creep เล็ก creep น้อย ฟาร์มเงิน ยิ่งเงินนำเยอะก็ยิ่งโหด ไบรอนโผล่กลางแล้วนะครับ เก็บ creep เราตีป้อมได้นะแบบนี้
But
ไหนดูซิเจ้าไบรอนจะวิ่งผ่านซอกนี้หรือเปล่า โอ้โหวิ่งตัดตรงนู้นนะครับ ไม่วิ่งมาทางนี้ สงสัยน่าจะกลัว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
If I can get people to know Helios.
โอ้โหแล้วเพื่อนเข้าไปขนาดนี้ เราก็ต้อง นี่ไง ไปอีกหนึ่งตัวไบรอน ส่งไปต่างโลกเลย แบบนี้น่าจะได้ป้อมนะ เพราะว่าไบรอน ไบรอนไปเกิดใหม่แล้ว
Is key.
คีบเข้าด้วย น่าจะตีป้อมได้ สวยครับ ได้ป้อมมาแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมื่อกี้มันเห็นคีล่า เอ้า เฮ้ย คีล่าหายไปไหน อืม อ๋อ skill ดักเงา นี่ไง ดักเงาแบบ pro player อ่ะ อืม โคตรตึง โคตรอันตรายอ่ะ
Smooth movement is key.
เสียดายนะไบรอนไม่ยอมออกมา อยากเล่นกับไบรอนอยู่นะ
This tastes better than any other meat.
มาดัก เอาแวนจังหวะนี้
Need a ride?
ได้แวนมาตัวหนึ่งไปแล้วไม่อยู่แล้ว
Been a while since I've had such a good
เกือบตุย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แต่ passive ของ Bijan ก็ดีเหมือนกันนะครับ passive ตีเด้งเลือด แต่มันก็เด้งแค่นิดเดียวอ่ะ มันไม่ได้เด้งเยอะอ่ะ มัน มันแต่มันก็ดีอยู่
Equality and tenacity are foundations of the Helios culture.
จังหวะนี้เราฮิวเลือดเต็มแล้วเราก็กลับไปบวกกันต่อ วีล่า โอ้โห วีล่านี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผมไม่ค่อยอยากจะเจอเลยเพราะว่ามัน
The climate ever changing.
If I can get people to know Helios more,
ไม่ไม่ไม่ชอบ เลยเพราะแบบ ว่า
then the hard work is worth it.
ตัวที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วจังหวะนี้เอนโซไม่ยอมถอยนะ เราจะต้องไปช่วยหรือเปล่า
ถอย
The dance does not threaten. It expresses how earnest we are
เอน โซเขาเล่นไม่ยอม ถอยนะครับ
every battle we fight.
พาบวกอย่างเดียวเลยเอนโซ สงสัยเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนนะ
Don't underestimate it.
วัยรุ่นเลือดร้อน ต้องใจเย็นนะครับวัยรุ่น
Hop on, my friend.
ไปแล้วเลนบน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปช่วยทันหรือเปล่าเนี่ยเอนโซ อือหือ มาช่วยไม่ทัน
Smooth movement is key.
ถอย
damage damage ของไบรอนมันแรงเกินนะ เอนโซก็นั่นแหละครับ ตามสภาพเลย ไปเกิดใหม่ โถมีการบอกว่าช้าจัดด้วย นี่เราอุตส่าห์กด ulti มาช่วยเลยนะ
If I can get people to know Helios
มาบอกว่าเราช้าจัด เสียใจนะเนี่ย ตัวเองไปเล่นซะสูงเลยอ่ะเอนโซ
Once you've seen my battle dance, we are friends.
มาวิ่งเช็คไป ดัก ดักพุ่มได้ก็ดักครับ
Stop!
จังหวะนี้ได้หรือเปล่า
Don't underestimate it.
อื้อหือ flicker หนีไปแล้ว ตามสุดสิ เรียบร้อยครับ ฝันดีครับน้อง เห็นไหมครับ Bijan เป็นตัวที่แบบว่าสู้กับไบรอนได้ดีมากเลยนะ ไบรอนนี่แบบถ้าเงินตามหนักๆนี่ก็คือสู้ไม่ไหวเลย ยิ่ง trade ต้นเกมเราก็ได้เปรียบไบรอนมาอีก
No, this is not a
An ally has been defeated.
ฟาร์มเงินครับ
passing down.
An ally has been defeated.
ฟาร์มเงินยาวไป
An ally has been defeated. Enemy
เพื่อนก็บวกกันไม่หยุดเลยข้างล่าง ตรงกลาง แล้วจังหวะนี้เหลือผมคนเดียว
Hop on, my friend.
ไม่น่าเคลียร์ได้ น่าจะปล่อยไปก่อนแล้วกันป้อมเดียว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed. Your team has destroyed
รอเพื่อนเกิดก่อนแล้วกัน
ถอยก่อน
We are friends.
ปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับ ไม่ต้องไปฝืนกันนะครับ ถ้าฝืนกันไปแล้วเราตุยขึ้นมาก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ แถมกันไม่ได้ด้วย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย
เหมือนเห็น อื้อหือ ซิปนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ที่ดีเหมือนกัน
ป้อมเลนมังกรของเรา
โรมมิ่ง นี่ไง ไบรอน ไบรอนเหรอ ไปเกิดใหม่ แล้วก็แวน จังหวะนี้ขออนุญาตเข้ามาล้วงวงใน อื้อหือ ซาต้านี่ก็แรงจริง โอ้โห ไวโอ skin สวยมาก ผมก็อยากได้อยู่นะ แต่ผมเติมไม่ทันตอนนั้น โอเค ตอนนี้เราเงินหนึ่ง
สวย
หาเงินเยอะๆไว้ครับ เกมนี้ยิ่งรวยแล้วก็ยิ่งโหด
Your team has destroyed a tower. ป้อมในของเราถูกโจมตี
I am going to feast your eyes.
เราคีบล่าง โห แล้วเลนล่างดันมาแล้ว ไม่มีใครอยู่เคลียร์ เพื่อนไปดันป้อมกันหมด
Don't underestimate
An ally has been ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไปเปิดมังกรครับ object นี่ก็สำคัญนะครับ พยายามเก็บ object ด้วย สำคัญเหมือนกัน object เนี่ย แล้วก็ดัน wave สูงๆครับ ตอนนี้ว่างๆก็ดัน creep อย่าให้ creep ดันมาบ้านเราลึกครับ ไม่งั้นเราจะเล่นยากนะ ต้องทำ wave สูงๆยิ่งเป็น
Smooth movement is key.
offlane นี่คือหน้าที่ของ offlane ก็คือทำเลนนะครับ ไปร้อน
If I can get people to know Helios more,
จ้าเอ๋ หนี
then the hard work is worth it.
หนีไปแล้วนะครับ กลัวพลังของเราได้ดับแดงมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ไม่รอดหรอกบอกเลย เรียบร้อย มาช่วยแล้ววิล่า ผมก็ตีมี่ เอ้ย ตีมี่ที่ไหนล่ะ ซิปพูดผิด เรียบร้อยครับ double kill เป็นของเรา
Nice assist.
ก็อาจจะมีพูดผิดพูดอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ เป็น เป็นคลิปแรกของผมด้วย ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ต้อง ต้องปรับหลายอย่างเลย ติชมกันได้นะครับ
Don't underestimate it.
ระหว่างรอ creep รอ creep วิ่งไปก็เราก็ฟาร์ม creep ป่าหาเงิน จังหวะนี้เล่นเยอะไปหน่อย จะเอาแวน ไม่ได้ด้วย เรียบร้อยเลย ช็อตโยน
ถอย
เมื่อกี้ว่าจะไปล้วงแวน
ถอย
เรียบร้อยเลย ช็อตโยน พาไวโอกลับมาเกิดด้วยกันเลย ตรงกลาง ตรงกลางนี่จริงๆเมื่อกี้นี่ไม่น่าเล่นเลยนะครับ เป็นไฟที่เสียเปรียบไม่น่าเล่นเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ยังมีวีล่าอยู่ และอีกห้าวิผมจะเกิด ฝั่งตรงข้ามน่าจะไปตี dark กันนะ เวลานี้
I am going to feast your eyes.
เอนโซ เอนโซบอกให้วีล่าออกตัดเลือดนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เริ่มตีซิปไม่เข้านะครับ ตีซิป damage มันเยอะ แล้วจังหวะนี้น่าจะได้ ได้สองตัวหรือเปล่า โอ้โห ไวโอ damage แรงมากเลย
โจมตี Your tower has been ถอยก่อน ป้อมในของเราถูกโจมตี
Don't be appalled.
Dark เดินเข้ามาชิดป้อมอย่างนี้ โห damage ไวโอเวอร์มากเลยนะครับ เคลียร์แป๊บเดียว เคลียร์ไวมากเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าไม่มีอะไรทำก็ดัน wave เหมือนเดิม จะมีใครวิ่งผ่านมาหรือเปล่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
If I can get people to know Helios more, then the hard work is worth it.
โอเค ไม่มีใคร ผมก็ไปดัน wave เหมือนเดิมนะครับ ดัน wave สูงๆไว้ก็ดีครับ ยิ่งดัน wave สูงยิ่งได้เปรียบนะ
Movement is key.
ทำ wave สูง ยิง เรายิ่งส่ง wave ไปสูงก็ฝั่งตรงข้ามก็ยิ่งกดดันนะครับ ต้องเคลียร์ creep ทำให้เราได้เปรียบเยอะเลย
What? Slumbery?
หน้าที่ offlane
Uh, that doesn't sound
ก็คือดัน wave นะครับ
Destroyed a tower. An ally has
โอ้โห วิ่งตาม creep ไม่ทันนะ creep วิ่งเร็วมากเลย
Bloodbath.
นี่ผมก็เคลียร์ creep ไปก่อน จริงๆ เพื่อนไม่น่าไปเล่นกันเลยนะ ไม่น่ารีบเล่นกันขนาดนั้น
Has been defeated.
มาแล้วจ้า
Has been defeated.
โอ้โห แวน flicker หนีนะ ไม่ไม่รอดแล้วจังหวะนี้
Double kill.
ต้องฝากความหวังไว้ที่ไบโอแล้วแหละ
Dominating.
โอ้โห แต่ไบรอนก็แรงมากเลย อืมไบรอนอย่างแรงเลย
Double kill.
อะไรคือการที่ผมไปดันเลนแล้วก็มาว่ากันแบบนี้ฮะอูคอง ขออนุญาต
ป้อมในของเรา
ตอบโต้หน่อยละกัน
Your tower has been destroyed.
เพราะว่าจริงๆเราควรจะดันเลนให้สูงๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะบวกหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่น่าไปรีบบวกงั้น แล้วดูเอนโซนี่ก็จะบวกอย่างเดียวเลยนะ เลือดร้อนจัด
I am going to feast your eyes.
นี่นะครับก็เคลียร์ creep เคลียร์อะไรไป เอนโซไปอีกแล้วนะครับ จะไปช่วยดีไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
ชอบ บวกไม่หยุดเลยเอนโซตัวนี้ เลือดร้อนจริงๆ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
If I can get people to know Helios more,
ก็ไปดันเลนต่อครับ
then the hard work is worth it.
หน้าที่ของเราคือการดันเลนส่ง creep ไปสูงๆนะ เพื่อนบวกกันอีกแล้ว จะไปทันหรือเปล่า เพื่อนบวกกันบ่อยมากเลยนะ
An ally has been defeated.
Equality and tenacity are foundations of the Helios culture. Stop!
นี่ล้วงแหวนได้นะครับ โอ้โห ซิป ซิปนี่แบบจังหวะดีมากเลย ต้องปล่อยผมไปแล้วแหละ
You have been defeated.
โอ้ แต่เพื่อนเข้ามาเล่นได้หมดเลย
Has been defeated.
ไวโอทำสวยจัด damage ไวโอแรงมากเลยตอนนี้ แค่กันไวโอไว้ได้ก็พอละ ตอนนี้ creep เราก็ดันสูงอยู่ระดับหนึ่งนะ จริงๆ ตอนนี้นี่ก็ตี dark ได้เหมือนกันนะเนี่ย
นี่ครับ เอนโซนี่เขาเปิดทุกคนเลยนะ เปิดเมด <laughs> มาเปิดผมอีก โอ้เราแค่ทำหน้าที่เคลียร์คีปเอง โดนว่าซะงั้น ฝั่งตรงข้ามน่าจะไป เอามังกรเอ้ย
I am going to feast your eyes.
น่าจะไป เอา dark นะครับ ซิปมาโซนละ
ถอย
โอ้ เอนโซ จังหวะนี้ เอนโซเข้าไปเล่นแล้ว เข้าไปเล่นแนวหลัง
From the constellation.
ขออนุญาต โอ้โห ช่วยวีล่าไม่ได้นะ
Defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ผมนี่ต้อง ต้องหาจังหวะดีๆนะต้องล้วงแวนให้ได้
What? Slumbery? <laughs> Uh, that doesn't sound familiar at all. <laughs>
อยู่กลางกันสามคนนะ ไบรอน ไบรอนส่งคีปมา เลนล่าง ส่งมาก็ส่งกลับไปเลย
Once you've seen my battle dance, we are friends.
ไบรอนกลับมาเคลียร์คีปนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาตี dark อยู่หรือเปล่านะ ต้องไปดูก่อน แต่ผมว่าน่าจะตีอยู่นะ โอ้นี่ไงกำลังตีอยู่จริงด้วย เอาซาต้าก็ได้นะจังหวะนี้ โอ้โห ซาต้า flicker หนี
Movement is key.
เอาซิปก็ได้ ต้องได้สักตัวแหละ สวย ลิงได้ซาต้าด้วยครับ
You have defeated an
โอเค ได้มาสองงี้คุ้มนะ คีปกลางดันมาอีกแล้ว
Equality and tenacity are foundations of the Helios culture.
Stars stream like a tapestry.
ไบรอนฝั่งเขานี่ก็พยายามดัน ดันเลนให้สูงเหมือนกันนะครับ
เคลียร์คลิปเลนมังกรทีโจมตี Dark Slayer
ผมก็ต้องดัน ดันสวนกลับไปนะ ไม่งั้น
Has been defeated.
ป้อมเราแตกแน่
ถอย
เนี่ยคีบเข้าป้อมเลย
ป้อมในของเราถูก
แบบนี้เคลียร์ได้นะครับ เคลียร์ไปก่อน
I had this best friend back home, but
วันนี้เพื่อนตี dark น่าจะได้ dark แล้ว โอเคสวยครับ เพื่อนได้ dark
Stop!
แบบนี้นี่อีก fight หนึ่งน่าจะจบได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่า ถ้าได้ก็สวยนะครับ จบเกม
Equality and tenacity are foundations of the Helios.
ในแรงนี่เจอบ่อยนะ คนไทย fight เดียว
Smooth movement is key.
เอนโซเข้าไปล้วง
ถอย
ไปล้วงซิปมาแต่ก็ ล้วงมาไม่ได้นะ งัดมาได้ หรือเปล่า
Oh, the melody of the sand flute takes me back to my home in the desert.
แบบนี้ต้องค่อยๆเล่นนะครับ ฝืนเล่นไม่ได้นะ ถ้าฝืนเล่นนี่น่าจะโดนเขา ลุมยำ โอเค แบบนี้เล่นได้ครับ แบบนี้เล่นได้นะ ยกป้อมได้ สวย เรียบร้อยครับ Victory ก็ประมาณนี้ครับ Bijan offlane เจอกับไบรอนนะครับ ไบรอนก็ แต่ late game ไบรอน damage แรงนะ ผมก็ไม่ค่อยกล้าสู้เท่าไหร่ rank rank ต้น season นี่ค่อนข้างเดือด โอเค ได้ เอ็ม วี พี ด้วย ใช้บัตรเพิ่มดาวไปเลยแล้วกัน นี่นะครับ Bijan offlane เอ็ม วี พี ของเราวันนี้ โอเค สกอร์ก็ประมาณนี้นะครับ สิบสามสี่ damage ก็แสนสี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเค เอ่อ คลิปนี้ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ติชมผมได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ